โรมคะเรียนถามก่อนว่าอ่ะหนึ่งเลยคือเราจะมีการเชิญคุณทักษิณใช่ไหมคะไปชี้แจงกับทางกรรมาธิการ
ใช่ครับ
ค่ะยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็กรรมาธิการเราก็จะมีการนัดประชุมต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับที่หลายคนคงได้เห็นกันไปนะครับว่าเรามีการเชิญ หลายท่านนะครับซึ่งอย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับว่า <coughs> ข้อมูลข้อเท็จจริงหลายๆส่วนนะครับมันยังไม่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลว่าการที่มีการตัดสินใจให้คุณ ทักษิณนะครับอยู่ที่ชั้นสิบสี่เนี่ย ต่อไปได้เนี่ยนะครับเพื่อพักรักษาตัวที่ชั้นสิบสี่เนี่ยซึ่งเข้าใจว่าเป็นห้อง วี ไอ พี เป็นห้อง ห้องที่อาจจะเรียกว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะครับข้อมูลเหล่านี้ข้อกล่าวหาเหล่านี้มันยังคงมีอยู่กรรมาธิการเราเองก็
อืม
จำเป็นต้องแสวงหาข้อมูลนะครับให้รอบด้านซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลเนี่ย จะได้ใช้ โอกาสนี้นะครับในเวทีของกรรมาธิการเนี่ยในการตอบคำถามซึ่งเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าคงจะคาใจพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่จำนวนมาก จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้แอบได้ยินนะครับว่า
ค่ะ
เอ๊ะทางท่านทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
อืม
โอ้บอกว่า เราต้องการทำให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดความเสียหายแก่รัฐบาล
อืม
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยความเสียหายกับรัฐบาลเนี่ยจะเกิดหรือไม่เนี่ยนะครับมันอยู่ที่การตอบคำถามของรัฐบาลที่จะมีต่อพี่น้องประชาชนที่จะมีต่อกรรมาธิการในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดรัฐบาลสามารถตอบคำถามเรื่องนี้ได้ชัดเจนนะครับจริงๆความเสียหายมันก็คงไม่เกิดนะครับแล้วมันจะเป็นเกราะคุ้มกันในการป้องกันตัวรัฐบาลเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่ารัฐบาลตอบคำถามเรื่องนี้ผิดพลาดนะครับซึ่งผิดพลาดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าตอบคำถามไม่ดีเท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าเพราะข้อเท็จจริงในสาระที่มันเกิดขึ้นกรณีชั้นสิบสี่เนี่ย
อืม อืม
หากว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องที่มันเป็นการกระทำที่มันผิดกฎหมายเป็นการกระทำที่มัน ต้องบอกว่ามันมีข้อพิรุธต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่ารัฐบาลจะให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการหรือไม่นะครับสุดท้ายเนี่ย บรรดาคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบบรรดาคำถามที่ถามไปแล้ว เอ่อได้รับคำตอบอีกอย่างหนึ่งหรือไม่ตอบเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้ตัวรัฐบาลเองเนี่ยได้รับความได้รับผลเสียเองดังนั้นผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดนะครับคือถ้ารัฐบาลเชื่อว่าตัวเองทำถูกต้องนะครับรัฐบาลไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลยครับ
อืม อืม
ข้อมูลหลายอย่างนะครับสามารถที่จะส่งมอบให้กับกรรมาธิการได้ ข้อมูลหลายอย่างสามารถที่จะตอบได้อย่างตรงไปตรงมาผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลนะครับและต่อกระบวนการยุติธรรมด้วยซ้ำผมยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม อยู่ในขอบข่ายอำนาจหน้าที่ของเราที่เราสามารถทำได้
อืม
ซึ่งถ้า
ค่ะ
เราปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเช่นสุดท้ายสังคมเชื่อว่ามันมีบางคนเนี่ยนะครับมี privilege หรือมีสิทธิพิเศษบางอย่างมากกว่าคนอื่นนะครับผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่สามารถจะดำรง
อืม
อยู่ได้โดยการที่มันมีการเลือกปฏิบัติแบบนี้นะครับ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลจะเสียหายหรือไม่ไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่เสียหายไปแล้วคือกระบวนการยุติธรรมในการบังคับโทษ <laughs> ที่ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้
ความความเชื่อมั่นของประชาชน
อืม
มันมันหายไปจริงๆครับอันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะเราต้องยอมรับความจริงในเรื่องนี้ว่า
ค่ะ
คนเชื่อไปแล้ว <coughs> นะครับว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆคือไม่ต้องติดคุกสักวันหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วไอ้ชั้นสิบสี่มันก็คือห้อง วี ไอ พี แล้วก็การเจ็บป่วยของคุณทักษิณเนี่ยมันเป็นการแกล้งป่วย
อืม
ซึ่งการที่คนเชื่อแบบนี้ไม่ส่งผลดีต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ คือทางคุณทวีเนี่ยพูดออกมาในลักษณะว่าเขาอะมีข้อมูลทั้งหมดแหละ เวชระบงเวชระเบียนอะไรมี แต่ว่าจะให้คนที่มีหน้าที่ในการสอบสวน ไม่ใช่เอาไปให้คนที่จ้องหาเศษหาเลย พูดแบบนี้
คือผมว่าเวลาพูดว่าหน้าที่เนี่ย อันเนี้ยเรามาคุยกันเรื่องกฎหมาย
อืม อืม
นะครับคือต้องบอกว่ากรรมาธิการเนี่ยมีหน้าที่อะไร กรรมาธิการเนี่ยมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ เปิดรัฐธรรมนูญดูได้ครับรัฐธรรมนูญเนี่ย <coughs> ให้อำนาจกรรมาธิการในการศึกษานะครับในเรื่องใดๆนะครับซึ่งอยู่ในกรอบอำนาจหน้าที่นะครับแล้วกรรมาธิการพอมันบอกแค่ชื่อกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเอ๊ะบางคนก็เอ๊ะมันมันมั่นคงหรือเปล่าไอ้เรื่องของกระบวนการยุติธรรม แต่ผมต้องบอกว่าเรื่องกระบวนการยุติธรรมมันเป็นเรื่องความมั่นคงแน่นอนและไม่ใช่แค่นั้นครับกรรมาธิการชุดนี้นะครับเป็นกรรมาธิการที่มีภารกิจ
อืม
ในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้วยซึ่งหนึ่งในภารกิจนะครับของการปฏิรูปประเทศเนี่ยถ้าเราเปิดรัฐธรรมนูญดูดูเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรู้ ว่าสภาพของกระบวนการยุติธรรมของประเทศเราในวันนี้เป็นอย่างไร นะครับดังนั้นเนี่ยกรรมาธิการในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนกรรมาธิการในฐานะที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะครับผมคิดว่า พวกเราสามารถทำได้จริงๆคุณทวีสอดส่องเนี่ยนะครับก็เคยเป็นกรรมาธิการ ผมเชื่อว่าในช่วงเวลาที่คุณทวีสอดส่องเป็นกรรมาธิการในชุดต่างๆของสภาผู้แทนราษฎรในณวันที่ตัวเองยังเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าตัวเองได้ได้ยินคำพูดของตัวเองในวันนี้ แล้วไปพูดในวันนั้นนะครับผมเชื่อว่าคุณคุณทวีสอดส่องคงจะรับกับตัวเองไม่ได้ครับ
อืม ที่กรรมาธิการมีมาม่าหรือเปล่าคะ <laughs> เชิญเชิญคุณทักษิณ
มีมาม่า
คุณทักษิณบอกว่าตอนนั้นว่าดิฉันแซวคุณทักษิณก่อนหน้านั้นก็คือบอกว่าบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยที่ไปกันเพราะว่ามามีมาม่ามาม่าอร่อย เห็นทางกรรมาธิการชวนก็เลยแซวว่าเอ้ยมีมาม่ารอคุณทักษิณไหมให้คุณทักษิณไป
เออ ไม่ไม่ไม่สามารถตอบเรื่องนั้นได้แล้วกันครับ
<laughs> แซวเล่น คือ คือสิ่งที่เราเตรียมที่อยากจะสัมภาษณ์คุณทักษิณเนี่ยค่ะ เอ๊ย ไม่ใช่สัมภาษณ์ คือที่จะ เอ่อ อยากได้ข้อมูลจากคุณทักษิณเนี่ยมีอะไรบ้างคะ?
จริงๆเดี๋ยวคงต้องเป็นเรื่องที่ท่านทางกรรมาธิการก็ต้องช่วยกันถามนะครับ ผมคิดว่าคงคงจะไม่สามารถไปไประบุได้ทั้งหมดหรือไปบอกแทนคนอื่นได้นะครับ
อืม
แต่แน่นอนว่าการที่ผมเชิญคุณทักษิณเนี่ยเชิญมาด้วยสาเหตุอะไร
อืม
คือถ้าเกิดว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทุกท่านตอบคำถามกันตรงไปตรงมามันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเชิญคุณทักษิณอันนี้คือมันถามหมอ หมอก็บอกไม่รู้นะครับถามคนที่เกี่ยวข้องนะครับอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ไม่มานะครับดังนั้นเนี่ยจะให้เรามีทางเลือกอะไรเราก็งั้นเราก็ถามผู้ป่วยแล้วกันคนที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยเนี่ย ก็จะได้ถามว่า ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยความจริงคืออะไรเนี่ยเราก็คงจะได้รู้จากปากของคุณทักษิณนะครับ
อืม แล้วก็ในส่วนของคุณทวี ถ้าฟังจากที่ให้สัมภาษณ์นี่ดูเหมือนน่าจะไม่ไปหรือเปล่า <chuckles>
เอ่อตอบไม่ได้ครับผมผมผมคงไม่สามารถที่จะ ตอบได้ว่าคุณทวีจะมาไหมนะครับแต่ผมคิดว่า ไม่ว่ารัฐบาลจะให้ความร่วมมือหรือไม่ อย่าลืมว่าความสงสัยของพี่น้องประชาชนวันนี้
อืม
มันมีอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยจะทิ้งความสงสัยนี้นะครับ ไปแบบนี้ นะครับซึ่งสุดท้ายก็ต้องยอมรับนะครับความสงสัยคำถาม นะครับมันก็จะพัฒนาเป็นความเชื่อ
อืม
เมื่อมันพัฒนาเป็นความเชื่อมันก็อาจจะกลายเป็นมันก็อาจจะกลายเป็นความจริงนะครับที่คนเชื่อ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อรัฐบาลเนี่ยผมว่ารัฐบาลสามารถคิดเอาเองได้ไม่ยากนะฮะ
อืม ก็คิดว่าน่าจะสะเทือนกับรัฐบาลได้ ถ้าไม่สามารถที่จะให้คำชี้แจงที่ชัดเจน
เอ่อสะเทือนไหมเดี๋ยวรอดูผล ผลดีกว่าครับผมคิดว่า ไม่อยากจะประเมินเอาเองในตอนนี้
อืม
นะฮะ
คือตอนนี้เรา เอ่อ คาดหวังว่าในการประชุมครั้งหน้า ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ
ยี่สิบสองครับตรงกับวันศุกร์ครับ
ค่ะ ค่ะ เรา เรา เอ่อ น่าจะได้บทสรุปข้อมูลอะไรบ้างที่ ที่เราหวังว่าจะได้ในการประชุมที่จะถึงนี้
เอ่อตอบยากมากเลยครับบางเรื่องของกรรมาธิการเราเราใช้เวลาการพิจารณาเจ็ดครั้งก็เคยมีนะฮะ
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้เลยครับว่ามันจะมีบทสรุปเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมคิดว่า
อืม
เราก็เป็นหนึ่งหนึ่งในกลไกนะครับทั้งของสังคมไทยนะครับของประเทศไทย เอ่อแล้วก็ของการเมืองนะครับในการที่จะตรวจสอบในเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะสามารถทำถึงขนาดที่จะมีบทสรุปได้ไหม แต่ก็อยากให้มีอยากให้มันมีข้อสรุปกับเรื่องนี้เพราะว่ายิ่งปล่อยนานไปเนี่ย คือมันจริงๆเรื่องนี้มันใหญ่กว่ารัฐบาลมากนะครับ
อืม
ความยุติธรรมเนี่ยมัน มันสามารถถูกทำลายได้ โดยใช้เวลาไม่นาน
อืม
แต่การที่จะสร้างมันกลับคืนมาเนี่ยมันใช้เวลาที่นานแสนนานนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันใหญ่กว่ารัฐบาล ชุดนี้นะครับที่วันนี้เข้ามาพรุ่งนี้ออกไป นะครับมันมันใหญ่กว่าพวกเราเยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราพยายามทำก็คือ เอ่อเราพยายามทำให้มั่นใจว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะไม่ถูกทำลาย
อืม
วันนี้เราต้องยอมรับว่าด้วยเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เนี่ยความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็เสียหายไปเยอะ มันไม่ควรที่จะมาเจอเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วเสียหายอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็หวังว่า เราเองก็ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยเราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายถ้าได้ข้อมูลไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ต้องคุยกันต่อในกรรมาธิการว่าจะดำเนินการกันอย่างไรต่อไป หากเป็นข้อมูลในเชิงกฎหมายนะครับที่ ที่แน่นอนว่าเราเราไม่มีอำนาจในการที่จะไปชี้ถูกชี้ผิดนะครับเราก็ต้องส่งไปยังหน่วยงานที่เขามีอำนาจหน้าที่โดยตรงเนี่ยต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่ที่เราได้ดำเนินการ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความรับผิดชอบทางการเมืองที่รัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองต่อพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน อย่าไปมองแค่ความรับผิดชอบทางกฎหมายฮะความรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ย ถ้าจะเอากันแค่นี้นะครับต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องมีฝ่ายสภาเราไม่ต้องมีอะไรพวกนี้เพราะว่าเพราะว่า
อืม
ฝ่ายสภาเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ในการไปชี้ถูกชี้ผิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฝ่ายสภาเนี่ยมันคือเรื่องของทางการเมืองเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมืองของพี่น้องประชาชนที่รัฐบาลต้องมีต่อประชาชนนะครับ
อืม ค่ะถ้าสื่อสารกับคุณทักษิณได้สื่อสารตรงๆถึงคุณทักษิณเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ผมคิดว่าถ้าถ้าคุณทักษิณบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอย่างน้อยเนี่ยไอ้มั่นใจตรงนี้ไม่ต้องไปดูมองข้อกฎหมายก่อนก็ได้มองแค่ว่าแค่ว่าป่วยจริง
อืม
นะครับเอ่อณเหตุการณ์นั้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับที่มีการพูดบรรยายกัน ผมคิดว่าคุณทักษิณมามาแค่ยืนยันครับ มาแค่ยืนยันให้กรรมาธิการเราสิ้นสงสัยถ้าคุณทักษิณมายืนยันได้นะครับผมเชื่อว่า
อืม
สิ่งที่สังคมเขามีความสงสัยต่อตัวคุณทักษิณแล้วก็ต่อรัฐบาลเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณลง
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ